ชอบบาซาผมต้องถือแน่นๆมากเลยนะ
छोटा गिलास 5 रुपए। ये एक लाइए, आइए भाई साहब देखिए।
เมราปาเปเซนายแห่ขายของแท้ครับแม้ว่าจะอยู่ในตลาดชอนะครับไม่รู้มันคืออะไรกินได้ไหมอ่ะ แก ตำรวจมาครับเต็มเก็บแล้วครับตาดีได้ตาร้ายเสียมากๆโอเคไปแล้วครับ ขนมผม สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศนะครับนิว Delhi แต่ว่าก็ยังเป็น ย่านเมืองเก่าอะครับวันนี้แพนคือจะพาทุกคนมาชมตลาดครับและเป็นตลาดชื่อดังด้วยนะหลบรถก่อนโอ้โหจะชนนั่นคือตลาดโจรครับ ชื่อว่ามีนาบาซาเนี่ยเป็นชื่อที่สุภาพนะเพราะว่า ชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคือชอบาซาครับ ถามว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าตลาดชอเพราะว่าชอ มันแปลว่าโจรนะครับ โจรก็คือของโจรนั่นเองที่ นำมาสลามอะลัยกุมนมัสกา อับกาเซียะ ทิแกทิแก Is it ชอบาซา ชอบาซาจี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  โอเคถามเพื่อ confirm ครับว่ามันคือตลาด ที่เดียวกันหรือเปล่าระหว่างชอบาซากับมีนาบาซานะเพราะว่า80%ของสินค้าที่ขายนี้จะเป็นของที่ ลักลอบนำเข้ามาผิดกฎหมายหรือไม่ก็เป็นของที่ขโมยมาฮัลโหลฮัลโหล ซึ่งผมก็ต้องระวังของผมดีๆเพราะว่าบางทีกล้องเนี่ยถ้าเผลอมือถืออีกอาจจะ หลงมาอยู่สักร้านหนึ่งในละแวกนี้นะเพราะว่าผมก็ได้ยินมาว่าที่นี่pickpocket เยอะนะครับแต่ ไม่นานไปเลยหรอกมั้งตอนนี้เย็นๆแล้ว เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะน่ากินจัง ชัยมั้งกินชัยดูครับเปิดอัสสลามุอะลัยกุม bhai is that chai you know what chai normal chai just chai tandoori masala ไหน no masala ผมไม่รู้นะว่าปกติชาปกติมันจะเขาทำแบบ ใส่นมหรือเปล่าเพราะลองดูราคา ปกติมัน12รูปีใช่ป่ะแต่ถ้าใส่นมมันคือ30ใช่ไหมแต่ประเด็นคือชาปกติเขาก็ใส่นมอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองดูครับ This for me धन्यवाद भाई धन्यवाद भाई What are you going to show me? अच्छा अच्छा มาลัยอะมาลัยมิวจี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  โอ้ยมันกระเด็นนะพี่นะ ทำเป็นชาชักเลยครับ ผมไม่รู้เขาจะทำทำไมนะฮะแต่ว่า
YouTuber
ยูทูบเบอร์จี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 
you know Hindi? You know Hindi, you know
ฮินดี ฮินดีथोड़ा हिंदी थोड़ा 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 You are Muslim or Hindu?
थोड़ा थोड़ा. I don't English. I am Muslim.
Muslim. Assalamu alaikum bhai.
You? Walaikum salam.
You run business here? You have a business here?
My shop, shop number 3.
Shop number 3. อาชาอาชา Maybe finish here.
Okay, finish.
คือผมว่าผมพยายามมาตอน5 โมงแล้วนะ ไม่ช่วยอะไรเลย ทุกคนจะเห็นเหงื่อซกไปเลยหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะมา India จริงๆเนี่ยอย่ามาช่วงซัมเมอร์จริงๆนะ เพราะมันคืออากาศประเทศไทยชัดๆ มาหลังพฤศจิกนี่แหละ เย็นสบาย เดินเที่ยวไม่ร้อนไม่เหนอะหนะเหมือนชาเนสตี้ครับร้านนี้ ไม่ได้เหมือนชา India ปกติทั่วๆไป แต่ตอนนี้คือผมมีผู้ชมเยอะแยะมากเลยอัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมโอเค12
12 rupees only.
So ชุติลักโลไปชุติลักโล you can keep it, it's okay. ชุติลักโล Alright, bye bye, bye bye. Tata tata. อ๋อโอเคโอเค คือคนนี้เนี่ยเขาดันยบัตรไป คือคนนี้เนี่ยเขาไม่ชอบรับเงินทอนนะครับหมายถึงว่าเขาชอบทอนอ่ะนะ น่าจะเป็นธรรมเนียมของเขาแหละ ไปดูร้านกระเป๋าเขาก็ได้ครับ This is your shop, isn't it?
Hello.
Assalamu alaikum, bhai sahab. Nice to meet you. Is it just a backpack, just a rucksack and luggage? Acha, acha.
आइए sir, ऊपर भी देख लीजिए।
Oh, and you have a woman purse as well. Acha. How much, if I may ask, how much?
हाँ भाई, बताओ।
390 rupees,
390,
390 rupees.
390, 390 rupee. เดี๋ยวค่อยแปลงเป็นไทยแล้วกัน เพราะว่าถ้าแปลงเป็นไทยมันแค่ประมาณ100กว่าบาท
वो भी दिखाओ, ये भी दिखाओ।
นะครับ สภาพกำลังดีนะ สภาพดีเลย
ये gift,
Oh, this is a wallet.
gift,
Gift.
gift.
That's really nice of you. <laughs>
No gift.
This is our brand, Zihawa.
Yeah. So you have your own brand,
Zihaba.
Yes, we have our own brand.
Sihawa. So this is not like a counterfeit product, not at all.
We manufacture also.
So this is like a first hand.
Yes.
อ่าจีจีจีก็คือร้านนี้ครับเซฮาวาเซฮาวานะครับ
Zihaba.
เซฮาวา
Zihaba.
ซีฮาวาจีจีจี
Zihaba.
You can have look at the upper floor also.
ขายของแท้ครับ ไม่ว่าจะอยู่ในตลาดชอนะครับขายของแท้ นี่ครับ นี่คือโปรโมทแบบที่ไม่ต้องจ้างผมเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินครับ ให้เป็นกระเป๋าตังค์มาฟรีๆนะครับ <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद भाई
You can have look at the upper floor also.
Oh, you have a second floor as well.
ये gift.
Oh, okay. Oh, बहुत बहुत धन्यवाद Thank you, thank you. ได้มาครับ ได้กระเป๋าตังค์มาฟรีๆครับ ข้างบนก็เป็นall the rucksack, oh, all the luggage here.
American tourist है।
Ah, so
Original,
it's reliable and durable,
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 durable.
durable. T T T. Oh, we have Captain
This one,
file दिखाओ,
America over
this one
जिहावा की file दिखाओ,
there.
Novex company.
जिहावा की फाइल दिखाओ।
This one my manufacturer.
This is like a business.
Zihava.
เสียว่า
Zihava.
Zihava.
your brand.
My brand.
G G G G
Brand. 5 साल service.
5 years warranty.
Warranty.
มีประกัน 5 ปีครับ ซื้อที่ India ก็คือ ถ้าสมมติเอาไปใช้แล้วพังก็บินกลับมาเปลี่ยนได้นะ You have this is only your shop here?
Shop number 3.
Shop number 3, but this is your only shop here or do you have other shops in other areas as well?
This one only shop number 3, only one.
Only one here.
Okay, thank you.
Okay, thank you. ซีฮาวา bag นะครับ ผมก็มาช่วยโปรโมทเขาแหละดูจากทรงแลกกับกระเป๋าตังค์หนึ่งใบนะครับ Yeah, once again, thank you so much. Bye. โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะ พวกเครื่องจักรต่างๆนะครับ เดินหลุดมาแล้วไม่รู้ เดี๋ยวผมเก็บของกันดีกว่านะครับ เนี่ยดูดิ เครื่องจักรเพียบเลยฮะ แน่นอนแหละว่ามันเป็นของที่แบบว่าน่าจะเป็นของซ่อมอะตรงนี้คือให้กลิ่นอายเหมือนคลองถมเลย สมัยเด็กๆที่ผมไปนะ แบบเดียวกันเลย เฮ้ยโซนข้างหน้าเนี่ยเป็นของกินมั้งครับ เป็นโซนสตรีทฟู้ด แต่เดี๋ยวผมขอเก็บกระเป๋าก่อน แล้วก็เช็คของในกระเป๋าด้วยว่าอยู่ครบไหมนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าราคาหูฟังเท่าไหร่ ลองมาดูครับ นี่ครับหูฟัง กำลังหาหูฟัง iPhone อยู่ครับ ไม่แน่ใจ มีที่ชาร์จแบตด้วยครับ คือของถูกซื้อที่นี่ได้หมดแล้วครับ แต่เรื่องอายุการใช้งานก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไปวัดดวงกันอีกทีหนึ่งนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม भाई आप कैसे है?
बढ़िया है।
ठीक है, ठीक है। I'm just looking around. कितने पैसा for Sony one? 250. अच्छा अच्छाก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ100นิดๆแต่ผมว่าต่อราคาได้อีกนะนั่นบัตรไปนั่นบัตรนะฮะสีดำสีขาว หูฟังโซนี่ครับ ของแท้เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไปต่อครับไปต่อ นี่ครับก็มีหูฟัง มีขายแตงกวาด้วยมั้งครับ แตงกวาอะไร
कौन?
สลามอะลัยกุม
चल।
अच्छा अच्छा आप कहाँ से है?
MP.
Pardon?
Delhi, Delhi.
Delhi, Delhi. ผมต้องถือแน่นๆมากเลยนะเพราะ ว่า
ये चोर मार्केट है, चोर market.
Yeah, sure market, I know.
Yes.
Thieves market.
Fish market.
<laughs> Thieves market นะครับ ชื่อเสียงกระฉ่อนทุกคนรู้จักหมดเลยนะครับ
घुमाइन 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 घुमाइन, जादू डबल एक्का double is one. उंगली डालो, बाल निकालो।
Do you want me to
हाँ, यूं घुमाइन। हाँ,
roll it?
है magic,
Yeah.
यो मैजिक, यो मुनोको,
And what's next?
मुनोको।
Where is the punching line? What is the punching line?
जैसे पंचिंग नहीं वैसे कोचिंग।
फंसी जगह है।
1 2 आ गया पर जादू
No. <laughs> ผมไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร Yeah, magic, magic.
या moment, magic moment.
Indian David Copperfield, David Copperfield.
Chinese momos.
<laughs> Chinese. अच्छा अच्छा อัสสลามุอะลัยกุมบาย ये क्या है? Chapati chapati and what you got here? Omelette chapati. โอเค एक piece करो भाई एक piece करो ไหนเรามาดูกรรมวิธีครับ ว่ามันแตกต่างยังไงระหว่างไข่เจียว India กับไข่เจียวบ้านเรา โอเคครับ ก็ตอกไข่ลงไป ไหนๆก็ไม่รู้ Is it chutney? Chutney จีจีจี It's like a coconut chutney or mango chutney? โอเคอาชาอาชา ฟังไม่ทันครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ไข่ต้มครับ ปอกลงไป โรยเกลือครับ น่าจะเกลือนะ แล้วก็โรยเฮ้ยนั่นอะไรอะเครื่องเทศเหรือมั้งเอาแล้วกินกันอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็โอ้ ผมชอบ packaging เขามากเลยอะนะครับหนังสือพิมพ์ เรามาดูของเราดีกว่าครับ ไข่เจียวเครื่องเทศครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าที่คนนั้นคือ เขาล้างครั้งล่าสุดตอนไหนแต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค จะบอกว่าตะกี้นี้ที่ผมซื้อเนี่ย กล้องมัน หยุดถ่ายไปนะ เพราะฉะนั้นก็คือตัดถึงตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละครับ แต่จะบอกว่านี่ครับ ไข่เจียวจัปาตีนะครับ ซึ่งมันร้อนมากเลยนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่า packaging ของเขาเนี่ยนะ พอมันโดนความร้อนเนี่ย มันจะละลายไหมนะไอตัวหนังสือในหนังสือพิมพ์เนี่ย แกเกี่ยวว่า Oh yeah, electronic, yeah, like a headphone, charging phone. अच्छा अच्छा सस्ता, ये सस्ता, आपका दोहान सस्ता। जी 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 जी। क्या? What is that?
มีไหม
ये क्या है? ये क्या है? अच्छा अच्छा ไม่รู้เขาว่ามันคืออะไรเขาไม่บอกผมนะฮะ खाना या you want खाना? अच्छा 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 โอเค ไปแล้วครับ ขนมผม นั่นแหละ คือให้เขาไปนั่นแหละมัน20 รูปีอะยังไม่ทันได้ชิมแล้ว ผมรีวิวไม่ได้ เขาคงเอาไปแบ่งกับน้องๆ นั่นแหละ เอาไปแบ่งกับน้องอะโอเค ไม่เป็นไร นะครับ ก็เป็น moment ชวนงงนิดหน่อยนะฮะ
ये क्या बोल रहे हो आप?
แต่มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้อะ
क्या बोल रहे हो आप?
क्या?
क्या बोल रहे हो आप?
Oh yeah, camera. जी जी जी, अच्छा अच्छा अच्छा,
अच्छा अच्छा, यूट्यूब चैनल।
YouTube, जी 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 जी,
अच्छा अच्छा।
अच्छा, आपका नाम क्या हो?
करण।
Karim.
करुण करण।
Karim, wow, it's difficult to pronounce.
हाँ हाँ। तो
अच्छा अच्छा,
आप वीडियो बनाते हो?
क्या हो?
Video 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 बनाते हो video?
Video, जी जी, वीडियो, अच्छा अच्छा।
हाँ।
Play by
ตอนนี้ผมก็มาหยุดอยู่ ที่
जिला का
ร้านน้ำแดงครับ
मैसूर रोबजा है भाई साहब। बड़ा गिलास 10 रुपए, छोटा गिलास 5 रुपए।
10 รูปีครับไม่รู้เหมือนกันว่า มันคืออะไร แต่ว่าผมบอกเขาไม่เอาน้ำแข็งแล้วนะฮะ
ये गर्मियों की जान है और गर्मियों की शान है।
ลองชิม ทีเดียวไปเลยให้ มันจบๆครับ
हम आइए भाई देखिए मत, एक बार पी के जाइए।
รสชาติมันปลาแรมปลาแรม อ่ะ
बड़ा गिलास 10 रुपए, छोटा गिलास
เดี๋ยวให้ดู ครับ น้ำแข็งครับ
5 रुपए।
อันเรื่องชื่อ ครับ
गर्मियों की जान, गर्मियों की शान, हम दर्द वालों की पहचान, यह हम दर्द वाला रोबजा है भाई साहब।
ผมไม่รู้เขา มาจาก ไหนแต่ว่าทั้งแขนของเขาครับ ทั้งแขนของ เขาครับลง ไปในหม้อนี่แหละครับหม้อน้ำเห็นไหม
बड़ा गिलास 10 रुपए, 10 रुपए, 10 रुपए, छोटा गिलास 5 रुपए।
ดูนะครับทั้ง แขนลงไปแล้ว สุด ยอด
ये एक बार पियोगे, बार बार पियोगे।
สุดยอด
ठंडा ठंडा कूल कूल। 10 रुपए, 10 रुपए,
ทุกคนก็กินปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เนี่ย
छोटा गिलास। चांदनी चौक, लाल किला का मैसूर रोबजा है भाई साहब। बड़ा गिलास 10 रुपए, छोटा गिलास 5 रुपए। ये गर्मियों की जान है और गर्मियों की शान है, हम दर्द वालों की पहचान है।
หมดครับ
फतेहपुरी जमा मस्जिद, चांदनी चौक, लाल किला का
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
मैसूर रोबजा है भाई साहब, 5 रुपए।
नमस्कार
ये गर्मियों की जान है और गर्मियों की शान है, हम दर्द वालों की पहचान है,
โอ้โหสุดยอดครับ
यह हम वालों
คิดว่าถ้าใครมา India นะโดยเฉพาะ Delhi แล้วมาเดินตลาดเนี่ย ทุกคนจะได้อีกประสบการณ์หนึ่งของการท่องเที่ยวแน่นอน มันจะไม่เหมือนที่ไหนเลยครับผมชอบมากเลยนะฮะ และอย่างที่ คาดคิดว่าจะเจอแล้วพอมาเจอหน้างานจริงๆเนี่ย เราก็อาจจะตั้งตัวไม่ทันนะเพราะว่าอย่างที่ผมซื้อไข่เจียวมาผมจะกินซะหน่อย พอเด็ก ตัวเล็กๆครับ เห็นว่ามีขนมมีของกินใช่ไหมเขาก็วิ่งเข้าหาดีเลย ซึ่งไม่เป็นไรครับก็ให้เขาไปก็ได้ เจอครับเลมอนโซดาเดี๋ยวค่อยวกกลับมาแล้วกินแล้วกันครับ มันเป็นเมนูเดียวครับ ที่น่าจะไว้ใจได้นะฮะลองลงมาจากชานะครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูใน India เนี่ยน้ำนะนอกจากชานอกจากชัยเนี่ยก็มีเลมอนโซดาเนี่ยแหละครับที่ popular นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนขายแบบเดียวกันแต่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่น้ำแดงครับน้ำแดง India You have a iPhone case? अच्छा अच्छा कितने रुपए? 100 rupee. अच्छा अच्छा yes अच्छा yes अच्छा मैं पसंद है। <laughs> Okay, I will come back, I will come back. अच्छा अच्छाขายโรออนครับ แต่ขายเป็นแพ็คนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับถ้าขายเป็น แค่อันเดียวเขาจะซื้อไหมअस्सलाम वालेकुम आपका नाम क्या है?
हमारा नाम Mohammad Jawad,
Can you have a short name? Shorter one, shorter version.
name MD Javed.
M is
Javed.
Jarvis. Jarvis like in Iron Man.
Iron Man.
You know Iron Man? नहीं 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 कोई बात नहीं कोई बात नहीं। So you
आपको हिंदी किसने सिखाया?
अच्छा
आपको हिंदी किसने
और बहुत थोड़ा हिंदी बहुत थोड़ा। अच्छा अच्छा you have a shirt, yeah? White shirt. अच्छा
5 रुपए। ये आप भी पिए, आपके दोस्त को भी पिलाए और आपके साथ जो
ตรงพื้นที่นี้ค่อยโล่งหน่อยโอ้ยผมเจอเลมอนโซดาแล้วไปเอาเลมอนโซดามาล้างปากดีกว่าเอาร้านไหนดีครับร้านนี้หรือร้านนี้ดี ร้านนี้ดีกว่าครับ มีคนขายไหมอัสลามเลยกุมไป เลมอนโซดาएक कप करो एक कप कितने पैसा How much? How much? You are seller? 20 rupee. อาจจะ एक cup करो एक cup एक cup एक cup จีจีจี Is it salt? จีจีจี มา India ต้องดูวิธีการทำครับใส่เข้าไปครับ แล้วเขาไปบีบมะนาวตอนไหนครับอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว ทิ้งเลยทิ้งทิ้งแล้วครับนั่นครับ เขาหยิบอะไรครับเขาหยิบอะไรบอกผมด้วยNo ice, no ice, no ice, please. No, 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 nine nine nine, no ice. นันยบาทบาย ก็ฮาบิบีอะ चलो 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 โอ้มี sugar cane ด้วยครับ โอ้ถ้าผมเห็น sugar cane คือก็ น่าจะมาซื้ออันนี้มันข้างในไม่รู้เป็นอะไรอ่ะน่าจะเป็นที่เก็บของนะครับที่เก็บของ เลมอนโซดา ไปต่อครับ โอ้น้ำแข็งครับ ผมเห็นน้ำแข็ง India แล้วสั่นสะท้าน แต่นี่คือลาซี่ครับลาซี่ ลาซี่ครับ กินมาแล้ววันนั้น ตอนนี้คือ ท้องไส้ผมพร้อมแล้วแหละ วอร์มท้องมาหลายรอบแล้วครับ India เนปาลเนี่ย แต่ไม่ว่าจะข้างไหนคือก็ต้องท้องเสียกลับไปนะ แต่ตอนนี้คือยังครับตอนนี้คือยังทริปนี้ยังแค่เจ็บคอเฉยๆ ไหนไหนไหน मेरा पास पैसे नहीं है मेरा पास पैसे नहीं है โดนเดินตามนะครับ เพราะว่า ถ้าให้คนนึงคือเดี๋ยวเขาเดินตามมาแล้วผมไม่มีเศษเหรียญอ่ะ โอเคไปเดินต่อครับ เริ่มมืดเริ่มมืดแล้ว โอ้ยนี่ขายอะไรอ่ะ
20 की प्लेट है।
ลองดูดีป่ะ ผมเยอะแฮะ
ये तिल्ली है भैंस की।
Is it sweet or spicy? Spicy. Ah, ji ji. I have no idea what it is, but I would like to try it. Ah, धन्यवाद भाई. Ah, garam garam. I'm sorry, garam. ไม่รู้มันคืออะไรกินได้ไหมอ่ะ โอเคเข้าปากแล้ว อ๋อตับ liver liver อ่าจีจีจี is a beef liver อ่าจีจีจี แต่เป็นว่าเขาเข้าใจว่าผมขอกินชิ้นหนึ่งซะงั้น ผมไม่รู้ไงว่าเขาขายยังไงอ่ะนะ เอา มันคาวนี่นะ แต่เหมือนคนเขาเริ่มเก็บแล้วนะ ไม่เก็บก็คือกางเต็นท์อ่ะเพราะว่า ตำรวจมาแล้วนี่ครับ Indian helicopter ยะอาจารย์ <laughs> ไปครับ อันนี้ขายเสื้อผ้าเด็ก เฮ้ยร้านนี้ผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ร้านนี้ที่ผมกินนะ แต่นั่นแหละย้ำอีกรอบครับถ้าใครจะ กินสตรีทฟู้ด India no ice อย่างเดียวนะครับ เป็นไปได้คือ no ice นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำแข็งเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้างนะ พื้นมือคนกี่คนนะครับ <coughs> ดูอีกรอบครับ มาถึงเมโทรแล้วโอเคโอเคจบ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  ตลาดนี้ ลากันไปด้วย อันนี้แหละน่าจะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดนะครับ अच्छा बहुत अच्छा ผมไม่เคยเจอสตรีทฟู้ด India โกงเลยนะ ทักอีกแล้วทักอีกแล้ว แต่บางทีผมไม่รู้ว่ามันเป็นราคาที่แบบว่า คนปกติเขาซื้อหรือเปล่านะคน India เพราะฉะนั้น trick ก็คือเวลาจะกินร้านไหนใช่ไหม ก็เดินเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ดูว่าเขาจ่ายเงินเท่าไหร่ใช่ปะ แล้วก็ดูว่าคนขายทอนเงินไหมแต่บางทีเราก็ลืมตัวนะ เอาตามตรงนะทุกคนลองดูนะ ผมไม่ไว้ใจสีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ข้างในก็มีอันนี้น่าจะเป็นน้ำขิ้นนะครับผมจำได้อย่างเดียวไอ้เม็ดแบบนี้คือน้ำขิ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นชิกพีครับถั่วลูกไก่ แล้วก็เป็น มันฝรั่งบดมั้งครับ นะเนี่ยมันฝรั่งบดนะ เนี่ยข้างในเนี่ยแล้วก็ราดซอสพวกชัตนี่ของเขานั่นแหละ ซอสชัตนี่มันจะมีหลากหลายแบบนะครับ